สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูมายจะพาเด็กๆทุกคนไปเที่ยวทะเล
โอ้ทะเลแสนงามปาดีดาดาฟ้าสีครามสดใสปาดีดาดามองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดสวยงามเห็นปูหาดสวยงามเห็นปูดูสิดูหมู่ปลาดูสิดูหมู่ปลากุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล โอ้ทะเลแสนงามปาดีดาดาฟ้าสีครามสดใสปาดีดาดามองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดสวยงามเห็นปูหาดสวยงามเห็นปูดูสิดูหมู่ปลาดูสิดูหมู่ปลากุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล โอ้ทะเลแสนงามโอ้ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใสฟ้าสีครามสดใสมองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดสวยงามเห็นปูหาดสวยงามเห็นปูดูสิดูหมู่ปลาดูสิดูหมู่ปลากุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล โอ้ทะเลแสนงามโอ้ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใสฟ้าสีครามสดใสมองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดสวยงามเห็นปูหาดสวยงามเห็นปูดูสิดูหมู่ปลาดูสิดูหมู่ปลากุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูมายจะมาสอนวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ไหนเด็กๆลองทายกันสิคะว่าตอนนี้ครูมายอยู่ที่ไหน มีทั้งน้ำทะเล มีทั้งเกาะทั้งทรายและต้นไม้ ครูมายจะอยู่ที่ไหนนะ และเพลงที่เด็กๆได้ฟังไปเมื่อกี้ จะทำให้เด็กๆเดากันได้ไหมนะว่าตอนนี้ครูมายอยู่ที่ไหน วันนี้นะคะ ครูมายจะพาเด็กๆทุกคนไปเที่ยวทะเลค่ะ แต่วันนี้ครูมายไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ครูมายยังพาพี่สระไอมาด้วยค่ะ วันนี้นะคะ พี่สระไอจะพาเด็กๆและครูมายไปเที่ยวทะเลกันค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักพี่สระไอกันก่อนดีกว่าค่ะ ไปกันเลย สระไอที่เด็กๆจะได้รู้จักกันในวันนี้นะคะ เราจะเรียกว่าสระไอไม้มลายค่ะ สระไอไม้มลายจะเป็นสระเสียงยาว เขียนไว้ที่ด้านหน้าพยัญชนะค่ะ รูปร่างของเจ้าพี่สระไอไม้มลายนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ วิธีเขียนสระไอไม้มลายนะคะ ให้เด็กๆเขียนเป็นวงกลมที่ด้านล่างนะคะ จากนั้นนะคะ ลากเป็นเส้นตรงค่ะ ยาวขึ้นไปด้านบนค่ะ แล้วลากเป็นเส้นเฉียงลงมาด้านล่างนะคะ เล็กน้อยค่ะ และก็ลากเป็นเส้นเฉียงขึ้นไปด้านบนอีกเล็กน้อยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาฝึกเขียนไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆชูนิ้วชี้ข้างที่ถนัดขึ้นมาเลยค่ะ ทำพร้อมกันเลยนะคะ ลากเป็นวงกลมที่ด้านล่างค่ะ เขียนเส้นตรงขึ้นไปด้านบน เฉียงลงมาด้านล่างเล็กน้อยและเฉียงขึ้นไปด้านบนเล็กน้อยค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ทำได้ถูกต้องเก่งมากๆเลย ต่อไปเดี๋ยวเรามาฝึกผสมคำสระไอไม้มลายกันนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆฝึกสะกดไปพร้อมๆกับครูมายเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแรกกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ สระไอไม้มลายผสมกับปอปลาได้คำว่าไป ไป สะกดว่า ปอไอ ไป อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ ไป สะกดว่า ปอไอ ไป คำต่อไปค่ะ สระไอไม้มลายผสมกับหอหีบ ได้คำว่า ไห ไห สะกดว่า หอไอ ไห ไห สะกดว่า หอไอ ไห คำต่อไปค่ะ สระไอไม้มลายผสมกับงองู ได้คำว่า ไง ไง สะกดว่า งอไอ ไง ไง สะกดว่า งอไอ ไง ต่อไปค่ะ สระไอไม้มลายผสมกับฟอฟันได้คำว่าไฟ ไฟสะกดว่าฟอไอไฟ เด็กๆสะกดไปพร้อมๆกับครูมายเลยนะคะไฟสะกดว่าฟอไอไฟ คำต่อไปค่ะ สระไอไม้มลายผสมกับตอเต่าได้คำว่าไต ไตสะกดว่าตอไอไต ไตสะกดว่าตอไอไต เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำที่มีสระไอไม้มลายกันนะคะ คำแรกค่ะ สระไอไม้มลายผสมกับกอไก่ได้คำว่าไก่ ไก่สะกดว่ากอไอไก่ คำที่สองค่ะ สระไอไม้มลายผสมกับวอแหวนได้คำว่าไว ไวสะกดว่าวอไอไว ต่อไปค่ะ สระไอไม้มลายผสมกับทอทหารได้คำว่าไทย ไทยสะกดว่าทอไอไทยและคำสุดท้ายค่ะ สระไอไม้มลายผสมกับถอถุงได้คำว่าไถ ไถสะกดว่าถอไอไถ วันนี้นะคะครูมายก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้นักเรียนทำเช่นเคยค่ะกิจกรรมของครูมายวันนี้นะคะครูมายอยากให้เด็กๆช่วยกันพาลูกไก่ไปหาแม่ไก่ค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าลูกไก่แต่ละตัวจะมีคำว่าอะไรบ้าง เด็กๆฝึกอ่านแล้วก็ฝึกสะกดคำไปพร้อมๆกับครูมายเลยนะคะ ลูกไก่ตัวที่หนึ่ง คำว่าดี ดีสะกดว่าดออีดี ลูกไก่ตัวที่สอง ไข ไขสะกดว่าขอไอไข ลูกไก่ตัวที่สาม เล เลสะกดว่าลอเอเล ลูกไก่ตัวที่สี่เอ ไหนเด็กๆลองสะกดคำของลูกไก่ตัวที่สี่สิคะว่าได้คำว่าอะไร ลูกไก่ตัวที่สี่นะคะคำว่าไก่ ไก่สะกดว่ากอไอไก่ ลูกไก่ตัวที่ห้าค่ะคำว่านา นาสะกดว่านออานาและลูกไก่ตัวที่หกค่ะตัวสุดท้าย คำว่าใย ใยสะกดว่ายอไอใย เด็กๆคะ ไหนเด็กๆลองดูสิคะว่ามีลูกไก่ตัวไหนกันนะที่เป็นลูกไก่ที่มีคำสระไอ เดี๋ยวเราจะได้พาลูกไก่ที่มีคำสระไอเนี่ยไปหาแม่ไก่กันค่ะ เด็กๆได้คำตอบกันหรือยังคะ ถ้าได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีลูกไก่ตัวไหนกันบ้างที่เป็นคำสระไอ ลูกไก่ตัวแรกนะคะ ลูกไก่ตัวที่สองค่ะคำว่า ไข ไข สะกดว่า ขอไอไข เด็กๆคะ ลูกไก่ตัวต่อไปจะเป็นลูกไก่ตัวที่เท่าไหร่และคำว่าอะไรนะ ลูกไก่ตัวต่อไปนะคะ คือลูกไก่ตัวที่4ค่ะ ลูกไก่ตัวที่4นะคะคำว่าไก่ ไก่อ่านว่ากอไอไก่ เด็กๆคะ ครูมายใบ้ให้ว่ามีลูกไก่อีกแค่1ตัวเท่านั้นที่เป็นลูกไก่ที่มีคำสระไอค่ะ เด็กๆได้คำตอบกันหรือยังคะ ถ้าได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันดีกว่า ว่าลูกไก่ตัวที่เด็กๆเลือกเนี่ยจะใช่ลูกไก่คำสระไอหรือเปล่า และลูกไก่ตัวสุดท้ายก็คือลูกไก่ตัวที่6ค่ะ ลูกไก่ตัวที่6นะคะคำว่าใย ใย สะกดว่ายอไอใย เด็กๆตอบถูกกันทุกคำเลยไหมคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เมื่อเด็กๆดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะคะ ให้เด็กๆทำใบงานเรื่องเรียนรู้สระไอ ไม้มลายค่ะ ใบงานนี้นะคะจะแบ่งเป็น2ตอนด้วยกันค่ะ ด้านบนนะคะ ให้เด็กๆคัดตามรอยปะค่ะ และในส่วนของด้านล่างนะคะ ให้เด็กๆระบายสีคำที่ผสมด้วยสระไอไม้มลาย และฝึกอ่านออกเสียงค่ะ เด็กๆคะ ดูคลิปจบแล้ว ทำแบบฝึกหัดแล้ว เด็กๆยังสามารถกลับมาทบทวนความรู้ได้อีกนะคะ และอย่าลืมฝึกอ่านบ่อยๆด้วยนะคะเด็กๆ ในครั้งต่อไปครูมายจะมาสอนเรื่องอะไร อย่าลืมมาติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ